สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่โครงการบ้านระเบียงขาวนะคะแล้วก็ วันนี้จะมาบอกว่าระเบียงขาวสามารถแก้ปัญหาอะไรให้คุณได้บ้างนะคะ เพราะว่าหลายคนเลยถามว่าอ้าวระเบียงขาวทำอะไรบ้างนะคะ ก็เลยจะมาอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นหลาย ๆ แบบนะคะ แบบที่1เลยก็คือในกรณีที่คุณมีที่ดิน และคุณต้องการจะสร้างบ้านนะคะ ในบริเวณหัวหินเนี่ยนะคะ ระเบียงขาวเนี่ยจะเริ่มนะคะ รับสร้างบ้านบนที่ดินให้คุณเนี่ยมูลค่าตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป นะคะ เพราะว่าถ้าเติบต่ำกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบเข้าไปสร้างบนที่ดินให้ได้นะคะ เราก็จะเริ่มแต่1ล้านบาท ใครมีที่ดินเราก็ไปสร้างบ้านให้ เพราะว่าทีมงานเราพร้อมนะคะ ส่วนใครที่ต้องการจะสร้างบ้านที่กรุงเทพนะคะ เราจะเริ่มสร้างบ้านตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไป ถึงจนถึง20ล้านที่เรารับงานอยู่คือ2ถึง20ล้านนะคะ อันนั้นคือในกรณีที่เรารับสร้างบ้าน2ค่ะ เราทำธุรกิจบ้านพร้อมที่ดินนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีบ้าน ที่สร้างบนที่ดินของโครงการเราเองนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นเฟสนะคะ จะมีเฟสอยู่เรา เซตไว้ประมาณ2เฟส เฟสที่1เนี่ยนะคะ ก็คือเราอยู่2แปลง นะคะ ใครสนใจก็คือจะมาซื้อที่ดิน แล้วก็เลือกแบบบ้านสร้างเองก็ได้ หรือจะมาเลือกแบบนะคะ ที่เราสร้างพร้อมไว้แล้ว ก็คือบ้านพร้อมอยู่เลยก็ได้ มีทั้ง2แบบนะคะ แล้วก็ plan ของเราก็คือเราจะสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ให้คนสามารถมาเลือกซื้อที่สร้างบ้านก็ได้ หรือคนอาจจะ มาเลือกซื้อที่พร้อมบ้านที่เราสร้างเสร็จแล้วก็ได้ อันนั้นคือแบบที่2ก็คือแบบโครงการ3ค่ะ ในกรณีที่ใครอยากจะมาเช่านะคะ เราก็จะมีบ้านเช่า แต่ว่าช่วงนี้เต็มนะคะ ช่วงนี้ก็คือบ้านเช่าของเรานี่เต็มอยู่ ก็คืออาจจะต้องมาเช็คกับทีมงานนิดนึงว่าช่วงไหนว่าง แล้วก็มีหลังไหนว่างบ้างนะคะ ที่จะสามารถมาเช่าอยู่ได้นะคะ อันนั้นคือข้อที่3ที่เราทำบริหารอยู่นะคะ4ค่ะ เรามีร้านอาหาร ร้านอาหารจะอยู่ด้านหน้าโครงการ ก็คือจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่ม แล้วก็จะเสิร์ฟพวกผักออร์แกนิก ซึ่งปลูกจากฟาร์มของเรา ซึ่งจริงๆฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นธุรกิจที่ support ร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผักสลัดที่เป็นออร์แกนิก เป็นผักสวนครัวออร์แกนิก แล้วก็จะมีฟาร์มไก่นะคะ ซึ่งจะเป็นไก่ไข่เท่านั้นนะคะ ก็คือเราจะขาย ในส่วนของไข่ที่เป็นไข่จากแม่ไก่อารมณ์ดีด้วย เราก็จะปล่อยวิ่งในร้านในฟาร์มนะคะ ซึ่งจะเสิร์ฟไปที่ร้านด้วย แล้วก็ขายคนข้างนอกด้วย อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจของเราอีกอันนึงนะสุดท้ายก็คือเป็นเกี่ยวกับคอร์สสอนค่ะ เราจะสอนเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ สอนให้คนที่อยากทำธุรกิจ ใครที่แบบอาจจะทำธุรกิจก่อสร้างอยู่แล้ว รับเหมาอยู่แล้ว แต่อยากทำให้มันเป็นระบบ อยากให้ทำให้เป็นรูปแบบของบริษัทรับสร้างบ้าน ให้มันเป็นเซตให้มันเป็นระบบที่ถูกต้อง ก็มาเรียนคอร์สของเราได้ หรือว่าใครที่ไม่มีธุรกิจนี้เลยนะคะ อยากจะทำธุรกิจก่อสร้าง อยากทำธุรกิจรับสร้างบ้าน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็มาเรียนคอร์สเราได้ เราสอนตั้งแต่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วก็ทำให้คุณจนสามารถที่จะเอาอาชีพก่อสร้างเนี้ย ไปก่อสร้างได้นะคะแล้วเราก็มีแบบบ้านที่แบบเป็นตัวอย่างให้คุณชมคุณเข้ามาดูตัวอย่างผลงานมาดูวิธีการก่อสร้างมาดูวิธีการออกแบบได้เลยนั่นก็จะเป็นคอร์สนะคะหรือใครที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็ไม่รู้จะเลือกผู้รับเหมายังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือนับ1 2 3ไม่เป็นว่าเอ้ยจะสร้างบ้านแล้วต้องไปหาใครก่อนจะไปหาผู้รับเหมาจะไปหาสถาปนิกหรือจะไปหาใคร ก็สามารถมาเรียนคอร์สกับเราได้เรื่องของการเลือก คนที่จะมาสร้างบ้านให้คุณเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นธุรกิจโดยรวมนะคะของระเบียงขาวซึ่งเราจะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้ทุกคนให้ได้นะคะซึ่งในปีหน้านี้นะคะเราก็อาจจะทำการตลาดที่ชัดเจนขึ้นนะคะแต่ก็จะเน้นเป็นการตลาดออนไลน์เนาะแล้วก็ใครที่กำลังอยากจะสร้างบ้านใครกำลังอยากจะหาที่ดินเพื่ออยู่อาศัยใครอยากได้passive income เพื่อการลงทุนเป็นบ้านเช่านะคะก็ลงทุนโดยให้ระเบียงขาวบริหารให้ก็ได้หรือใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่อง ทำธุรกิจ passive income ทำยังไงทำธุรกิจโครงการทำยังไงก็จะมีคอร์สให้ลงด้วยหรือใครที่แบบอยากจะมาเรียนการทำอาหารหรืออยากจะมาทานอาหารเนี่ยจะมาซื้อผักในฟาร์มมาเรียนรู้เรื่องผักออร์แกนิกก็มาเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นนะคะระเบียงขาวจะ ตอบโจทย์แล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาทุกอันให้กับผู้ที่ต้องการความรู้ตรงนี้ไม่ว่าจะเรื่องบ้านเรื่องโครงการเรื่องของการสร้างวิธีเทคนิคต่างๆนะคะหรือว่ารวมถึงฟาร์มนะจะทำธุรกิจทางด้านฟาร์มออร์แกนิกทำยังไงมาเรียนรู้กันได้เลยมาชมมาเที่ยวฟาร์มได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นธุรกิจคร่าวๆของระเบียงขาวนะคะซึ่งถ้าใครสนใจหรือว่าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะที่ไลน์ระเบียงขาวหรือทักมาที่ในเพจก็ได้จะเป็นระเบียงขาวรับสร้างบ้านก็ได้แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้หรือนะคะ เข้ามาที่อีเมลหรือในเว็บไซต์ก็ได้นะคะเพราะเรามีเว็บไซต์ทั้งหมดเลยไปดูรายละเอียดในนั้นได้ นี่จะเป็นคร่าวๆนะคะสำหรับธุรกิจของระเบียงขาวที่พยายามจะตอบโจทย์ให้ลูกค้าหรือว่าพยายามจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าทั้งหมดให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำธุรกิจแล้วก็ไป แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันให้ได้นะคะสวัสดีค่ะ